สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันเสาร์ 13 กรกฎาคม 2024 วันนี้ศาสนจักรให้เราคิดถึงนักบุญเฮนรีนะครับนักบุญเฮนรี่นะครับท่านก็มีประวัติและว่ามีชีวิตอยู่ในระหว่างปี 973 ถึง 1024 นะครับก็มีประวัติย่อๆดังนี้ก็บอกว่า อำนาจสามารถกลายเป็นหนทางแห่งความศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อได้ถูกนำมาใช้ในทิศทางที่ถูกต้อง คือเป็นอำนาจของการให้บริการ เฮนรี่ที่สองดยุคแห่งแคว้นบาวาเรีย ได้กลายเป็นจักรพรรดิของอาณาจักรตะวันตกเมื่อมีอายุเพียง 29 ปี พระองค์ได้เป็นผู้ที่ให้ความสนใจอย่างมากต่อผลประโยชน์ของพระศาสนจักรคือภายในอาณาจักรของพระองค์ ได้ทรงพยายามรื้อฟื้นชีวิตคริสตชนส่วนภายนอกอาณาจักรพระองค์ได้ทรงส่งบรรดาธรรมทูตไปทำการขยายอาณาจักรของพระบิดาเจ้าได้จัดตั้งสังฆมณฑลต่างๆและสร้างอารามฤาษีขึ้นหลายแห่งในอาณาจักรของพระองค์ ในปี 998 ได้อภิเษกกับพระราชินีคูเนกันดาแห่งลักเซมเบิร์ก และพระองค์ได้ทรงให้แบบอย่างที่ดีเพียบพร้อมด้วยคุณธรรม พระองค์แม้ทรงเก่งในการริเริ่มต่างๆแต่ก็ทรงกระทำด้วยความมั่นคงรอบคอบไม่รีบร้อน พระองค์ได้รับการประกาศแต่งตั้งให้เป็นนักบุญโดยพระสันตะปาปา เอลเชติอุสที่ 3 ในปี 1146 พระองค์เป็นองค์อุปถัมภ์ของบรรดาฤาษีโอปราดีเบเนดิกติน ครับนี่ก็เป็นประวัติย่อๆนะก็เป็นจักรพรรดินะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะพูดง่ายๆก็เจริญชีวิตและเป็นคริสตชนที่ดีด้วยกษัตริย์ เฮนรี่นะครับนักบุญเฮนรี่ท่านอภิเษกสมรสนะก็แต่งงานนะพูดง่ายๆเสร็จแล้วก็ใช้ชีวิตเนื่องจากเป็นผู้มีจิตศรัทธาก็พยายามที่จะก่อร่างสร้างวัดสร้างสถานที่ต่างๆเพื่อจะได้อำนวยความสะดวกให้บรรดาคริสตชนนั้นจะได้เจริญชีวิตและมีชีวิตที่ดีที่สมควรกับการที่จะมีชีวิตเร่าร้อนที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าท่านเป็นฆราวาสนะพูดง่ายๆเป็นฆราวาสดูแลบ้านเมืองด้วยนะครับดังนั้นเองชีวิตของท่านจึง ไม่ใช่มาเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชอะไรไม่ใช่แต่ว่าเป็นฆราวาสธรรมดาเนี่ยนะเป็นแม้เป็นจักรพรรดินะครับเพราะฉะนั้น จึงบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ได้อยู่ที่จะเป็นนักบวชเป็นพระสงฆ์นั้นนะว่าเป็นฆราวาสอย่างพวกเราทั้งหลายที่เป็นฆราวาสอยู่ก็เป็นนักบุญได้และมีนักบุญเยอะแยะที่นักบุญที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็เป็นฆราวาสนะครับท่านนักบุญเฮนรี่เนี่ยก็ได้มีข้อคิดมีบทสอนอะไรของท่านอยู่เหมือนกันนะครับก็ประวัติของท่านตะกี้ที่อ่านไปแล้วย่อๆนะครับกษัตริย์เฮนรี่เนี่ยโดยพระเมตตาของพระเป็นเจ้าที่ได้บัญชาไว้ล่วงหน้าแล้ว ถึงบรรดาบุตรของพระศาสนจักรในปัจจุบันในอนาคตโดยคำสอนที่ถูกสูงส่งจากพระวาจาพระเจ้าที่เราได้รับ และคำแนะนำให้ละทิ้งทรัพย์สมบัติชั่วคราวฝ่ายโลกเพื่อจะได้บรรลุถึงที่ประทับอยู่ตลอดกาลในอาณาจักรสวรรค์ เพราะเกียรติยศในปัจจุบันผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วและไร้ความหมายหากเรามองไม่เห็นคุณค่าที่เกี่ยวกับนิรันดรภาพของสวรรค์ทรัพย์สมบัติที่เรามี แต่พระเมตตาของพระบิดาเจ้าต่อมนุษยชาตินั้นได้บำบัดรักษาที่จะเกิดประโยชน์เมื่อท่านทรงทำให้มีการ ให้มีส่วนในพระอาณาจักร และเป็นรางวัลสำหรับการชีวิตมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้เราคิดถึงนักบุญที่ยิ่งใหญ่องค์หนึ่งนะกษัตริย์จักรพรรดินักบุญเฮนรี่เนี่ยก็ขอให้เราได้วิงวอนขอท่านจะวิงวอนพระบิดาเจ้าเพื่อเราทุกคนจะได้มีชีวิตมีความเชื่อที่มั่นคงนะและก็มีความเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริงพระเมตตาและความรักของพระองค์นั้นประวัติของท่านก็บอกว่าปรารถนาจะบอกแก่บรรดาสบุรุษว่าเราได้กำหนดให้ส่วนหนึ่งของมรดกของเราที่เรียกว่าบาเบนเบิร์ชถวายเป็นเกียรติแด่ สำนักพระสังฆราชเพื่อว่าณที่นั้นเราเองและบรรพบุรุษของเราจะได้รับการระลึกถึง และเพื่อจะได้มีการถวายเครื่องบูชาแห่งความรอดสำหรับสบุรุษตลอดไปนะครับเราจะเห็นว่าท่านก็ได้เป็นผู้ที่นำความเจริญมาสู่พระศาสนจักรในสมัยนั้นในยุคนั้นสมัยประมาณพันปีก่อนนั้นนะครับประมาณพันปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็น สิ่งที่ แม้จะเป็นเรื่องที่นานมาแล้วแต่ว่าก็เป็นประวัติที่บันทึกอยู่แล้วก็มีบอกว่าเราจะต้องเจริญชีวิตอย่างไรนะโดย มีจิตใจที่แผ่กว้างออกไปไม่คิดถึงเพียงแค่ตนเองและพวกพ้องเท่านั้นแต่คิดถึงทุกๆคนนะกษัตริย์สมัยก่อนนะสมัยนั้นก็มีอำนาจ ทางบ้านเมืองและท่านได้ใช้ อำนาจใช้ทรัพย์สมบัติใช้สิ่งที่ท่านมีนั้นไม่ใช่เพื่อทำให้ตนเองนั้นยิ่งใหญ่อะไรต่างๆนะแต่ว่าเพื่อคนอื่นเพื่อประชาชนนะครับหลายประเทศก็มีนะพระเจ้าแผ่นดินพระมหากษัตริย์หรือจักรพรรดิ ที่เป็นผู้นำประเทศและก็นำความเจริญรุ่งเรืองมาและสังเกตดูสิ่งที่ทำให้เจริญรุ่งเรืองนั้นก็ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินที่มีแต่ว่าความรักนั่นเองความรักที่มีต่อประชากรประชาชนแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชนนั่นแหละจึงเป็น ผู้ที่ปกครองเป็นผู้ที่ดูแลและปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์อย่างแท้จริง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด